โอ้โหดูก็รู้นะคะว่าตั้งใจทำมามากเลยโอ้ขอบคุณโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
อะไรเนี่ย ปลาเส้นนะปลาเส้นครับ
ปาเซนขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณพี่โอ้โหรางวัลน้ำใจนะคะทุกโอ้นี่อะไรคะเนี่ย มีหอดข้าวเกรียบเฮ้ย จ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะ โอ้มีมาทีละใบทีละใบ ขอบคุณมากนะคะ
FC รอนานมากครับวันนี้
ขอบคุณมากค่ะแม่โอ้โหนี่อะไรคะเนี่ย
โอ้
อะไรคะ โอ้โห
มาเป็นลังๆเลยอ่ะ
โอ้เป็นลังเลยครับ
อะไรวะเนี่ย
เราจะเปิดโชว์งูแล้ว
โอ้ นี่ค่ะทุกคน
ครับ
สีดาค่ะ
โอ้ฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งโอ้โหตายแล้วโอ้ยนี่อะไรคะเนี่ยโอ้ตายแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาละเว้ยรู้แล้ว
ยังไงครับ
คู่แข่งปามี่ที่แท้ทรู วันก่อนจะเห็นปามี่เขาลงข่าวอะไรนะปามี่ได้อะไรนะได้อ้อยใช่ไหม
ครับ
ครับผม
มีกล้วยด้วยมีอ้อย
อันนี้ส้มเว้ยอันนี้ข้าวเกรียบเว้ยเฮ้ยแล้วก็มีฝรั่งฝรั่งก็ยังไม่หมดเหรอคะ โอ้โห โอ้โหขอบคุณมากเลยนะคะ นี่เอามาให้กินทั้งวงเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่อะไรเอ่ย
ลูกอมก็มาครับ
ลูกอมขอบคุณมากนะโอ้โหทำไมให้เยอะจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลด้วยนะคะที่มอบให้นะคะ ทุกคนคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะคะ ลอกเลียนแบบได้ไม่ว่ากันนะ ไหนใครเจอตั๊กแตนครั้งนี้เป็นครั้งแรกบ้างคะ จริงเหรอ ตั๊กแตนตัวจริงสวยไหมคะ ใครว่าดังไป เหรอหูเพี้ยนเหรอ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
หูเพี้ยน ขออนุญาตฝากทีมงานก่อนนะคะ น่ารักมาก อ่ะโอ้โห เอาส่งเสียงมาให้น้องได้เสียงมา โอ้โหยังไม่หมดเหรอคะ โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
อะไรคะเนี่ย เปิดไม่ได้ด้วย คืออะไรเหรอคะ น้ำส้ม ขอบคุณนะคะสำหรับน้ำส้มนะคะ น้ำส้ม น้ำส้ม โอ้ นี่ให้เยอะมากเลยนะคะ มากันเป็นคันรถอ่ะเดี๋ยวค่อยแกะก็ได้จ้ะอ่ะถอยมาเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
โอ้
ได้ ให้เยอะจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะพี่บิวกิน ให้500เรียกบิวกินเลย ขอบคุณนะคะ โอ้นี่ไง โอ้โห โอ้นี่ โอ้โห ให้ขวดใหญ่อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย แกะให้หน่อยได้ไหม กินเลยได้ปะ เหงื่อมันกำลังออก
ออกครับ
หมดขวดเลยครับหมดขวดเลย
หมดกัน
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อร่อยมากเลย ชื่นใจมากเลยอ่ะ